เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Thapster นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเกม Thapster นี่แหละครับสำหรับเพื่อนๆ แฟนๆ ชาวเกม Thapster นะครับสำหรับใครที่ได้ติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับของเกม Thapster เนี่ย ทีมงานได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเกม Thapster เนี่ยจะอัปเดต patch ครั้งใหญ่นะครับ ก็คือประมาณวันที่ สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะครับ สิบเก้า กันยายน ซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับ ก็ ทีมงานยังไงเขาก็ไม่บอกอยู่แล้วครับว่าจะมีอะไรใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดบอกอ่ะมันไม่เซอร์ไพรส์ถูกไหมครับ ก็คือเราก็ต้องรอวันที่ สิบเก้า นะครับ บางคนก็บอกว่าโหมดใหม่จะมานะครับ เพราะว่าบางคนคาดหวังไงครับว่าเออโหมดใหม่จะมาเพื่อนๆจำที่ Thapster มันอัปเดตได้ไหมครับ ตอนที่อัพจาก Thapster หนึ่ง เป็น Thapster สอง อ่ะ ตอนนั้นคือมันจะมีโหมดให้เลือกถูกไหมครับ มี Standard Mode กับ Thapster Mode โหมด Thapster เนี่ยจะเป็นโหมดที่มีพลังหัวใจอ่ะนะครับ พอพลังหัวใจหมดเราก็จะตายถูกไหมครับ เราก็จะเล่นต่อไม่ได้นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกสองโหมดที่มันเล่นไม่ได้อะครับ ที่พอคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะเขียนว่า coming soon coming soon ก็แปลว่าเร็วๆนี้ มันจะมีโหมด battle mode กับโหมด arena ซึ่งเป็นโหมดที่ยังไม่เปิดให้เล่น ผมว่า มีความเป็นไปได้นะครับว่าโหมดใหม่จะมา แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็ต้องรอวันที่ สิบเก้า นะครับ พอมาปุ๊บค่อยมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ถือโอกาสนี้ก็ระหว่างโหมดใหม่ยังไม่มาก็วันนี้ผมจะมาจัดเล่นสักเพลงหนึ่งนะครับ แต่ ถือโอกาสเนี้ยผมจะลองใช้แอปอัดหน้าจอมาลอง เล่น Thapster ดูนะว่ามันจะกระตุกหรือเปล่า ถ้ามันไม่กระตุกเนี่ย ผมอาจจะลอง cast โดโดยใช้วิธีแบบไม่ต้องใช้ตั้งกล้องถ่ายอ่ะ บางทีถ้ามาตั้งกล้องถ่ายแบบบางทีมันก็มันก็ดีแหละนะ แต่ผมอยากจะลองอัดหน้าจอแบบนี้ดูไง อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นสักเพลงหนึ่งเอาเล่นเพลงนี้แล้วกันครับ เพลงเกือบนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงเพลงนะครับ เพื่อไม่ให้โดนลิขสิทธิ์เรื่องเพลง อันนี้เนื่องจากมันเป็นแท็บปกติแท็บ Thapster Classic เพราะฉะนั้นมันไม่มีภาพ เอ็ม วี อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราแค่ปิดเสียงเพลงเฉยๆนะครับ อ่ะ ไปเลยครับ ผมจะลองเล่นดูนะครับว่ามันจะกระตุกหรือเปล่านะ อ่ะ มาแล้วครับ อาการกระตุกก็เริ่มเริ่มออกมาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระตุกแล้วครับ แต่ก็ก็ถือว่าไม่กระตุกมากนะ ก็พอเล่นได้อยู่นะครับ โหผมเดานะ ถ้าเล่นเพลงยากๆเนี่ย ผมว่าถ้าถ้าเล่นเพลงที่ยากๆแล้วตัวโน้ตมารัวๆเนี่ย ผมว่ากระตุกแหลกเลยอะนะครับ คือมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ การอัดหน้าจอไปด้วยเล่นเกมไปด้วยแล้วกระตุกเนี่ย คือมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ ผมก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเออ ว่าแพทอัปเดตครั้งใหญ่เนี่ย คือโหมดใหม่จะมาหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆหลายคนก็คงตื่นเต้นนะเออ เดี๋ยวหลังจากวันที่ สิบเก้า มานะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า แพทอัปเดตครั้งใหญ่เนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ที่จริงผมว่านะครับ การอัดหน้าจอเนี่ย บางทีอัดไปด้วยแล้วมันกระตุกเนี่ย มันก็มันก็ขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องด้วยนะ ถ้าถ้าเครื่องเราสเปคแรงอะ่ะ ผมว่าน่าจะไม่กระตุกนะ แต่อย่างแท็บเล็ตเครื่องอย่างแท็บเล็ตเครื่องแม่ผมเนี่ยแท็บ S เนี่ยแท็บ S สิบจุดห้า เนี่ย เครื่องสเปคก็แรงนะครับ แรมแรมตั้งสามจิก แต่ cast เกมแล้วกระตุกผมว่าน่าจะไม่เกี่ยวที่สเปคอะผมว่าน่าจะเป็นที่ตัวแอปมากกว่านะครับ แต่ที่จริงสเปคเครื่องมันก็มีส่วนด้วยนะ แบบอัดแล้วมันกระตุกอะ อ่ะเพลงใกล้จบแล้วนะครับ โอ้ย อ่ะก็จบไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาสรุปท้ายตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเรามาสรุปท้ายตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ต้องรอวันที่สิบเก้าอ่ะก็คือผมยังด่วนสรุปบอกไม่ได้นะครับว่าโหมดใหม่จะมาหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งวันที่สิบเก้านะครับถ้าให้ผมเดานะ Android น่าจะอัปเดตก่อนอะนะครับผมไม่รู้นะครับว่า Android เนี่ยเพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดทีมงานเขาส่งเวอร์ชันอัปเดตไปพร้อมกันกันเนี่ย ผมว่า Android น่าจะอัปเดตก่อนอะนะครับสำหรับคนที่ใช้ iOS ก็ต้องรอนิดนึงนะนะเพราะว่า มันเป็นตามเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS ของ Apple นะครับเพราะว่าเวลาผู้พัฒนาแอปเนี่ยเวลาเขาส่งเวอร์ชันอัปเดตไปเนี่ย บางทีเราก็ต้องรอให้ทาง Apple เนี่ยเขารีวิวเสร็จก่อนนะครับน่าจะใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับกว่า Apple เขาจะขึ้นอัปเดตให้นะครับเนี่ยแหละครับข้อเสียของ Apple นะครับแต่ Android เนี่ยไม่กี่วันเขาก็ขึ้นให้แล้วนะครับเขาก็ขึ้นอัปเดตให้แล้วผมเราก็ต้องมารอดูอีกทีนึงว่า Android กับ iOS เนี่ยจะอัปเดตพร้อมกันเลยหรือเปล่าหรือว่า Android จะอัปเดตก่อนเพราะยังไงมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ว่า iOS จะอัปอัปเดตก่อน Android นะครับก็รอดูอีกทีนึงนะครับผมว่านะถ้า Android อัปเดตก่อนเนี่ยผมว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่ใช้ iOS เนี่ยผมว่าคงต้องไปแย่งเครื่องเพื่อนเล่นกันแน่เลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนส่วนใหญ่จะใช้โทรศัพท์ Android ไงแต่ถ้าคนที่มีฐานะมีตังค์นิดนึงอาจจะใช้พวก iPhone กันใช้ iOS นะครับอ่ะก็ ขอจบการแคสไว้เท่านี้ก็กันเนาะเดี๋ยวเจอกันอีกทีสำหรับเกม Thapster เนี่ยเจอกันอีกทีวันที่สิบเก้านะครับพออัปเดตเมื่อไหร่ปุ๊บผมจะอัดคลิปมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเอาไว้เท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ